กลับมา 1 ทุ่ม 14 นาทีอยู่ด้วยกันต่อกับนิวข่าวค่ำนะคะช่วงนี้ติดตามประเด็นร้อนๆทางการเมืองค่ะเริ่มความเคลื่อนไหวแรกของช่วงการเมืองต้องไปกันที่ความเคลื่อนไหวของคุณสมคิดรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจพร้อมกับ4กุมารมีกระแสข่าวบอกว่าเตรียมจะยื่นใบลาออกในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งปรากฏว่าผู้สื่อข่าวได้เจอกับคุณอุตตมสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยอมรับเลยค่ะว่าตนเองรวมไปถึงนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นายสนธิรัตน์สนธิจีรวงศ์นายสุวิทย์เมสินทรีย์และนายกอบศักดิ์ภูตระกูลเตรียมที่จะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นความจริงโดยจะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งพรุ่งนี้ยื่นผ่านนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในเวลา 8 โมงและอาจไปร่วมแถลงข่าวความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมกับนายสมคิด ในวันพรุ่งนี้นะคะนายกและคณะจะมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะโดยจะออกเดินทางในเวลา 7 นาฬิกาแน่นอนว่าจะไม่เจอตอนมายื่นถูกไหมคะเพราะว่าจะยื่นผ่านทางคุณดิษทัศน์แล้วท่านนายกมีกำหนดกลับถึงกรุงเทพในเวลา
ค่ะ
1 ทุ่มตรงผู้สื่อข่าวก็ได้ไปถามท่านนายกซึ่งอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองนะคะเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ออกมาท่านนายกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ถามผู้สื่อข่าวบอกว่าทำไมเขาไปยื่นกับเธอหรอน่าจะหมายถึงไปยื่นใบลาออกนะคะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
นายกคะนายกคะอาจารย์สมคิดยื่นจดหมายลาออกเลยใช่ไหมคะท่านนายก นายกคะ มา ท่านนายกคะ นายกคะอาจารย์สมคิดยื่นจดหมายลาออกนี้เป็นข้อเท็จจริงยังไงคะท่านนายกเพราะมีสื่อนำเสนอข่าวแล้วค่ะ สี่รวมถึงสี่รัฐมนตรีด้วยไหมคะท่านนายก ไปแล้วเหรอ ได้เห็นแล้วไม่เห็นใช่ไหมคะท่านนายก สวัสดีค่ะได้เห็นแล้วได้เห็น
เหรอคุณเมย์
เออแล้วก็ยกมือเหมือนจะบ๊ายบายไปแล้วนะ เออ
ก็คือเหมือนไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
จะไม่รู้จริงเหรอคุณเมย์จะไม่แบบส่งข้อความบอกกันก่อนหรือเปล่า
เออ ต้องมีส่งสัญญาณหน่อยไหมคุณนุ่น <chuckles>
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะสำหรับเหตุผลของการลาออกครั้งนี้เนี่ยจริงๆอาจารย์สมคิดเคยบอกไว้น่าจะปีที่แล้วนะคะบอกว่าตนเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพส่วนเรื่องของการลาออกของ4กุมารนะคะก็น่าจะเป็นผลพวงจากการถูกปรับออกจากกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐซึ่งต่อมา 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมาทำให้การทำงานของกลุ่ม4กุมารนั้นมีปัญหาแล้วก็พบว่าข้าราชการก็เกียร์ว่างพอข้าราชการเขาก็จะรู้กันคุณเมย์ว่า
อืม
อ๋อเดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนรัฐมนตรีเนี่ยงานเก่ามันไม่ต้องทำแล้วมันต้องทำงานใหม่เขาก็จะแบบรู้สึกว่ามันเดี๋ยวมันก็ทำไปมันก็เท่านั้นนะคะเขาก็จะใส่เกียร์ว่างกันมีการผลักดันงานออกไปลำบากตลอดจนการผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญในคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้
รอก่อนเหรอ เออ ค่ะ
อย่างเช่นนโยบายโรงไฟฟ้าชุมชนก็ถูกรัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐด้วยกันนี่แหละขัดขวางก็เลยตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งอันนี้เป็นตามรายงานข่าวนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันต่อบอกแล้ว 8 โมงเช้านะคะ แล้วก็วิเคราะห์เพิ่มเติมในแหล่งข่าวเล่ามากับพี่เป๊ปซี่ด้วยละค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ฉบับที่ 2 ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ให้แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยกรรมการเดิมและกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่หรือสับเปลี่ยนคณะรวมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์การปฏิบัติเพื่อให้คณะกรรมการสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ลงพร้อมกันจึงให้ยกเลิกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆและใช้ประกาศฉบับนี้แทนค่ะโดย1คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองรวม 13 คนโดยมีนายปกรณ์ปรียากรเป็นประธานกรรมการ 2 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินรวม 15 คนโดยมีคุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์เป็นประธานกรรมการ 3 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายรวม 14 คนโดยมีนายบวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นประธานกรรมการ 4 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมรวม 15 คนโดยมีนายเข็มชัยชุติวงศ์เป็นประธานกรรมการ 5 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจรวม 15 คนโดยมีนายอิสระว่องกุศลกิจเป็นประธานกรรมการ 6 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวม 15 คนโดยมีนายรอยนจิตดอนเป็นประธานกรรมการ 7 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการสาธารณสุขรวม 15 คนโดยมีนายอุดมคชินทรเป็นประธานกรรมการ 8 คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศรวม 15 คนโดยมีนายเสรีวงษ์มณฑาเป็นประธานกรรมการและคุณประภาเหตระกูลศรีนวลนัทประธานที่ปรึกษาบริษัท DN Broadcast จำกัดหรือ New18 เป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยค่ะ
9 คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสังคมรวม 14 คน โดยมีนายปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาเป็นประธานกรรมการ 10 คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านพลังงานรวม 15 คน โดยมีนายพรชัยรุจิประภาเป็นประธานกรรมการ 11 คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรวม 14 คน โดยมีนายภักดีโพธิสิริเป็นประธานกรรมการ 12 คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษารวม 11 คน โดยมีนายวรากร สามโกเศษเป็นประธานกรรมการ 13 คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรมกีฬาแรงงานและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์รวม 14 คน โดยมีนายนิธิมหานนท์เป็นประธานกรรมการค่ะ
รวมจำนวนคณะกรรมการ 185 คนนะคะ และให้คณะกรรมการตามประกาศนี้จะมีวาระดำรงตำแหน่ง 5 ปี เว้นแต่จะพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุทางกฎหมาย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน 2563 เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ มาติดตามภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเพื่อไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามมาตรการของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติที่คลองระบายน้ำที่ท่อระบายน้ำคลองแยงมุมอำเภอพรหมพิรามและโครงการธนาคารน้ำใต้ดินที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกพลเอกประวิตรบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเร่งวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมใช้วิธีกักเก็บน้ำฝนให้ได้มากที่สุดโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็เร่งรัดทำโครงการเติมน้ำใต้ดินให้ครอบคลุมทั่วประเทศใช้รูปแบบและวิธีถูกต้องตามหลักวิชาการนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทางคุณวราวุธก็บอกว่าการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ที่มีชั้นใต้ดินที่เหมาะสมนะคะก็จะเพิ่มความคุ้มค่าและประหยัดงบประมาณโดยปีนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ดำเนินโครงการเติมน้ำใต้ดินในพื้นที่อำเภอบางระกำเสร็จแล้ว300แห่งจากทั้งหมด530แห่งคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนสิงหาคมนี้เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำด้านการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรค่ะ
ค่ะและระหว่างที่ท่านรองประวิตรกำลังจะถ่ายภาพกับผู้นำท้องถิ่นบนเวทีนะคะจังหวะนี้ค่ะเห็นไหมคะมีคนก้มลงมาที่จะกราบด้วยกราบพลเอกประวิตรที่อยู่บนเวทีนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนพดลเหลืองทองนาราสสพิษณุโลกเขต2อำเภอพรหมพิรามจากพรรคเพื่อไทยคือเดินมาที่บริเวณหน้าเวทีค่ะก่อนที่จะก้มตัวลงแล้วก็ลงกราบพลเอกประวิตรแล้วก็พูดถึงเรื่องของปัญหาการปล่อยน้ำทางการเกษตรด้วยจับใจความทำนองที่ว่าน้ำในอำเภอพรหมพิรามเนี่ยไม่มีแต่หากไปดูอีกฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำแล้วก็บอกว่าการกราบครั้งนี้เพราะว่าอยากจะได้ต้องการความช่วยเหลือนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณนพดลต่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณนพพลเนี่ยก็บอกว่าพูดคุยบอกว่าทุ่งนาสีเขียวเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ที่ทางเนี้ยมันไม่ใช่อยากให้ท่านประวิตรเนี่ยลงไปฝั่งตรงข้ามไม่มีใครเพาะปลูกเลยเนื่องจากว่าไม่มีน้ำแถวหมู่1ตำบลท่าช้างและสาเหตุที่ต้องก้มลงกราบแบบนี้เพราะว่าตัวเองเป็นตัวแทนของชาวบ้านอยากให้ท่านช่วยเมตตาแล้วก็ช่วยชาวบ้านด้วยฟังเสียงหน่อยค่ะ
เป็นตัวแทนของชาวบ้านว่า เราจะมาคุยอยากจะให้ท่านเมตตาช่วยพวกเราด้วยในเรื่องของน้ำทำนาเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่รายงานตะเกียนะครับว่าพวกเราอุดมสมบูรณ์เรื่องน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ในความเป็นจริง
ความเป็นจริงมันเป็นยังไงคะท่าน
ความเป็นจริงคือพื้นที่เนี่ย เราเพิ่งจะได้เริ่มทำนากันเนี่ยนะครับเพิ่งจะได้อะไรเนี่ยนะครับ สัปดาห์แล้วเนี่ยที่มากที่สุดแต่บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะยังไม่มีน้ำจนเราต้องเสี่ยงเอาหว่านดิบหมายว่าแล้วแต่หว่านข้าวแห้งๆนี่แหละครับแล้วก็รอพระพิรุณอย่างเดียว ทั้งที่เขื่อนก็อยู่ตรงนี้
ต้องบอกว่าเป็นความชุลมุนเล็กๆนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างทันทีเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งกรณีกันหน่อยสำหรับกรณีไพบูลย์โมเดลจำโมเดลนี้ได้ไหมคุณนุ่นที่คุณไพบูลย์เนี่ยเขายุบพรรคตัวเองแล้วก็ไปอยู่กับพลังประชารัฐต้องบอกว่าล่าสุดก็มีคนทำตามแล้วนะคะคนนั้นก็คือพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงค่ะหัวหน้าพรรคประชานิยมยุบพรรคเพราะว่ามีกรรมการบริหารพรรคลาออกไป9คนแล้วแล้วก็ใช้รูปแบบเดียวกับคุณไพบูลย์นิติตะวันเลยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยุบพรรคตัวเองแล้วก็ไปอยู่กับพลังประชารัฐและล่าสุดเองพลังประชารัฐก็บอกว่าเดี๋ยว
อา อ๋อ
21 กรกฎาคมนี้จะเปิดตัวพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงสสบัญชีรายชื่อเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ด้วยนะคะหลังเมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องพรรคประชานิยมสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองเนื่องจากว่าพลตำรวจเอกยงยุทธส่งหนังสือถึงกกต.แล้วก็ขอแจ้งการเลิกกิจการพรรคประชานิยมค่ะ